สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมาต้มข่าไก่เนาะ อันนี้หม้อเบอร์ 60 ก่อนอื่นก็ล้างเห็ดก่อนเลยเจ้า ล้างเห็ด ไปใส่ต้มข่าไก่ สมศรีก็ต้มข่ากับจะไคร้ลงไปเลยในหม้อแล้วเนาะ กับใบมะกรูด อันนี้ก็หั่นบวบใส่ฉู่ฉี่ป๋า ฉู่ฉี่ป๋ากับต้มข่าไก่วันเนี้ย กับทอดเกี๊ยว เออ มีอาหารสามอย่างวันเนี้ย อันนี้หั่นเสร็จแล้ว สมศรีก็จะไปเข้าตู้อบหื้อมันสุกเนาะ น้อย สมศรีจะโรยกับป๋า ไปใส่ในฉู่ฉี่ป๋าเจ้า หื้อมันมีสีสัน ใส่น้ำมันกับเกลือลงไป อันนี้ก็พริกหยวก สมศรีก็หั่นพริกหยวก เอาไปใส่ฉู่ฉี่ป๋าเหมือนกั๋น ทำไปตวยกิ๋นไปตวย วันนี้บ่ได้กิ๋นข้าวไป หิวข้าว กิ๋นขนมปังไปตวยเจ้า <laughs> ต้องมีสะปะสะเปด เป๋นอยู่ในครัวนี่ เจ๊านี่จะบ่ได้หยุดได้ยั้งเลยนะ เพราะว่าต้องเร่งมือ 7 โมงเจ๊าเถิง 11 โมงนี่ 11 โมงป๋ายนี่ต้องหื้อเสร็จหมดละ เพราะ 11 โมงเกิ่งเขาลงมากิ๋นข้าวเนาะ สมศรีก็เยียะคนเดียวเนาะวันเนี้ย บ่มีผู้ช่วย ชีวิตต้องสู้ <laughs> นี่แหละทำงาน อันนี้มันน้อยก็เอาเข้าไปอบ <laughs> มันสะดวกสบายหน้อย คือว่ามันมีหยังพร้อมทุกอย่าง อันนี้หั่นกลับมา หั่นเป๋นลูกเต๋าหื้อใหม่ ตะกี้บ่ได้หั่นเป๋นลูกเต๋าแล้ว เอาน้อยเข้าไปอบ กลับมาหั่นพริกหยวกเป๋นลูกเต๋า มันถี่มันย่อยจะต๋ายนะ ยาก ยากกิ๋นนะเนาะ <laughs> ยืนทั้งวันน่ะ ตั้งแต่ 7 โมงเจ๊าเถิงบ่าย 2 สมศรีทำงาน 7 โมงเจ๊าเถิงบ่าย 2 เจ้า อันนี้พริกสมศรีก็เข้าไปตู้อบเหมือนเดิม พริกหยวกตะกี้ตี้สมศรีหั่นน่ะ ใส่น้ำมันกับใส่เกลือลงไปเจ้า แล้วก็ไปเข้าอบ อันนี้ข่ากับจะไคร้สมศรีก็ตักออก สมศรีต้มละไว้เนาะ หม้อเบอร์ 60 น่ะเนี่ย หม้อเบอร์ใหญ่แล้วสมศรีก่อน <laughs> สมศรีก็เอาความสะดวกสบายของสมศรีเนาะ สมศรีก็ใส่พริก รสดี ชูรสลงไปเลยเจ้า น้ำหม้อมันก็เดือดแล้วเนาะ ตักข่ากับจะไคร้ออก เพราะฝรั่งมันกิ๋น อันนี้ก็ใส่ไก่ลงไปเลยเจ้า เอาแต่ความสะดวกสบายของสมศรีนี่แหละ อยากใส่หยังก็ใส่ <laughs> บ่ได้อยากกิ๋นเหมิน ลืม <laughs> ลืมก็มีนะ บ่ได้อยากกิ๋นเหมินนะ มันยากหลายอย่างเนาะ งง <laughs> วิ่งซ้ายวิ่งขวา บางทีเปิ้นก็ฮ้องไปตางหลังบ้านพ่อง สะปะสะเปด <laughs> เอาแบบสะดวกสบายของสมศรีนี่แหละ อันนี้ก็ใส่เกลือลงไปเจ้า หั่นมาหั่นป๋ากำ เพราะป๋าจะต้องเอาไปฉู่ฉี่ป๋าแหม ป๋านี่สมศรีก็จะไปเข้าตู้อบเอาเนาะ เพราะว่า เอาไปใส่ในหม้อแก๋งเจ้า เข้าตู้อบ หื้อมันนึ่ง นึ่งเอาอะ เหมือนนึ่ง เออ ประมาณนั้นแหละ อบหื้อมันสุก <laughs> ป๋าก็ป๋าแจ้แข็ง หั่นเข้าไป <laughs> ก้ามเป๋นมัดๆ เลยค่ะ ถามว่าพนักงานเสียเงินก่ากิ๋นข้าว ก็เสียเจ้า เสียคนละ 30 โครน คือมันจะถูก ถ้าเขาไปกิ๋นตังนอก ถ้าเขา คือมัน สมศรีก็บ่เข้าใจ๋เนาะ เหมือนรัฐบาลเขาจ้วย มันเป๋นออฟฟิศพนักงานเนาะ คนละ 30 ผ่อกับข้าวเนี่ยตักกิ๋นได้สบายเลยนะ <laughs> อันนี้สมศรีก็เอากะทิใส่เจ้า เอาความสะดวกสบายของสมศรีนั่นแหละเนาะ อันตี้มันเหลืองๆ นี่มันเป๋นรสดีเน่อ รสดีฝรั่งมันจะเป๋นสีเหลือง น้ำมันเหลืองนี่เพราะมันเหลืองรสดี เดี๋ยวคนจะว่าต้มข่าไก่ยังมาเหลือง <laughs> มันเหลืองเพราะรสดี นี่ใส่มะป๊าวลงไปละเจ้า ใส่น้ำกะทิลงไปละ สมศรีก็ใส่มะนาว ใส่พริกสด ใส่อะหยังก็ใส่ลงไปเลยเจ้า <laughs> ใส่ไปพร้อมกั๋นหมดเนี่ย มันฝรั่งเนาะ เนี่ยหลายอย่าง อันนี้ก็จะมาสู่สี่ป๋าละเจ้า พริกแก๋งกับน้ำมันใส่ลงไป ผัดเจ้า อันนี้หม้อเดือด หันมากลับมา หม้อเดือด เอาเห็ดใส่ลงไปแหม <laughs> 10 โมงป๋ายแล้ว จะ 11 โมงแล้ว ฟั่ง เห็ดใส่ลงไปทั้งถังเลยเจ้า อันนี้พริกแก๋งจะไหม้ละ <laughs> เอานม เอาอะหยังกั๋นแน่ ครีมใส่ลงไป สู่สี่ป๋าเนาะ ใส่ครีมนะ สมศรีบ่ได้ใส่กะทิ ใส่ครีมลงไปเลยเจ้า หม้อแก่นใหญ่ไป เดี๋ยวขอเปลี่ยนหม้อก่อน <laughs> ปอ อ้าว หม้อมันสิแก่นใหญ่ไป ทำแต่น้ำซอส บ่ได้เอาป๋าลงไป สมศรีก็เปลี่ยนหม้อก่อนเจ้า อี้ปอละ เพิ่มครีมลงไป เดี๋ยวมันจะบ่ปอกิ๋น <laughs> สปะสเปด อันนี้ก็ใส่ หันไปใส่มะนาวตี้ต้มข่าไก่ตวยนะตะกี้อะ ใส่น้ำมะนาว อันนี้ก็ใส่ปรุงรสเลยเจ้า ใส่น้ำตาล ใส่ชูรส ใส่รสดี เสร็จเรียบร้อย อันเนี้ย กำเดียวก็เอาใบโหระพาโรย โรย โรย โรยใบ โรยสู่สี่ป๋านี่นะ โรยแก๋งเนี่ย อันนั้นต้มยำ ปรุงเครื่อง <laughs> จิ้ม ลูกพี่บอกอร่อย อร่อย <laughs> เสร็จแล้วก็มาทอดเกี๊ยวต่อเจ้า ตั้งน้ำมันละ เกี๊ยวประมาณ 600 อัน สมศรีก็จะทอดหมดเลยวันเนี้ย นี่ค่ะ เทลงไปเลยเกิ่ง เกิ่งถุง ทอดทีละเกิ่ง นี่แหละ มันได้ยั้งตี๋นยั้งมือสมศรีอะ ก็อยู่จะเอี้ยน่ะ วันนี้เป๋นสมศรีทำ พรุ่งนี้สมศรีก็ทำ สมศรีก็ทำไปเถิงอาทิตย์หน้า เพราะลูกพี่คนนี้ก็จะไปอินเดียเนาะ สมศรีก็ต้องอยู่หน้าเต๋านี่แหละ อันนี้สมศรีก็ใส่ป๋า แล้วก็ใส่หน่อยลงไป ป๋ามันสุกแล้วนะ หน่อยกับพริกตี้สมศรีหั่นตะกี้เนาะ สมศรีก็ใส่ลงไปเจ้า ทุกอย่างมันสุกหมดแล้วนะ แล้วก็ใส่ใบโหระพาเจ้า ลงไป อันนี้กับข้าววันนี้ ทอดเกี๊ยว สู่สี่ป๋า สมศรีใส่ใบโหระพาลงไปเนาะ อันนี้ต้มข่าไก่ ตี้มันสีเหลืองนี่ก็คือรสดีมันเป๋นสีเหลืองเนาะ มันเพราะรสดีตวย มันหลายอย่าง <laughs> ปะปนกั๋นไป ต้มข่าไก่ ถามว่าหมดว่ะ หมดเจ้า คน 200 กว่าคนน่ะเนาะ จะเหลือก็เหลือน้อยๆ นี่กับข้าววันนี้ทั้งหมดเจ้า สมศรีบ่ได้ไปถ่ายตังหน้าหื้อผ่อเนาะ เพราะสมศรียุ่ง อันนี้ก็ทอดเกี๊ยวเสร็จแล้ว สมศรีก็เสิร์ฟแล้ว เพราะว่า 11 โมงเกิ่งแล้วเนาะ สมศรีก็ขอบคุณทุกคนตี้ติดต๋าม กรุณากดไลก์กดแชร์หื้อสมศรีกิ๋มเน่อ แล้วก็ฝากยูทูบตวยเจ้า ยูทูบช่องสมศรีชีวิตต่างแดนเหมือนกั๋น ขอบคุณเจ้า You put together.
No. Fish soup without fish.
Chicken and fish soup.
No.
Only chicken.
I know. Only the vegetables. But I want the chicken soup after this one. <laughs> I think I can eat two today. But they liked it, or
Yeah.
People said it was nice.
You mean the soup? Of course. I counted the bowls.
Yeah.
150.
150.
150, it means all, almost all to the soup.
Yeah.
You forgot some? You go one?
I already eat two.
No.
Jeg skal ud i byen på fredag.
Der er fest ude i byen, eller hvad siger du?
Ja.